ในส่วนของการเปิดบัญชีม้าเนี่ยก็คือเป็นการเปิดบัญชี หรือว่ายินยอมเปิดบัญชีธนาคารในชื่อของตน แล้วให้ผู้อื่นเนี่ยนำไปใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน
อื
โดยจะมอบสมุดบัญชีธนาคาร
ม
มอบบัตร ATM หรือว่าซิมโทรศัพท์ที่มีการลงทะเบียนนะครับ หรือว่าบัญชีธนาคารออนไลน์ e-banking เนี่ย
อืม
ให้กับผู้ที่ว่าจ้างครับ จากนั้นบัญชีเหล่านี้ที่มอบให้กับผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาก็จะนำไปเพื่อไปรับโอนเงินจากการหลอกลวงฉ้อโกง ผู้อื่นทุกประเภทหรือว่านำไปใช้รับโอนเงินการพนันออนไลน์
อืม
รับโอนเงินยาเสพติดอย่างนี้ประมาณนี้นี่คือบัญชีม้าที่ว่ากันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ และยังเป็นอุปสรรคต่อการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์เป็นอย่างยิ่ง
อืม
ส่งผลกระทบในวงกว้างนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ก็ก่อให้เกิดความเสียหายรวมๆแล้วก็พันกว่าล้านบาทแล้วครับตอนนี้เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
โดยการกระทำนี้ก็คือคนที่กระทำผิดในส่วนเอาเฉพาะในส่วนของคนที่ไปยอมเปิดบัญชีม้าเนี่ยจะมีความผิดเข้าข่าย ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนตามกฎหมายอาญามาตรา 343 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการร่วมกันโดยทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งนี่ก็น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีความผิดในส่วนของร่วมกันฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 นะครับ มาตรา 60 มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยกันนะครับ
อืม
ทั้งนี้นะครับถ้าหากถ้าสมมุติคนที่กำลังฟังอยู่อย่างเงี้ยอาจจะไปเจอว่าอ้าวมีเบาะแส
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาโดนได้รับผลกระทบจากส่วนนี้ก็สามารถที่จะแจ้งไปได้นะครับที่สายด่วน 191 ครับ แจ้งตำรวจในพื้นที่แจ้งไปที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่
อืม
1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก